Come along with PingPong at Non. We'll glide and sights with PingPong.
วัดมเหยง
Gyms, temples, unseen things.
จังหวัดอยุธยาครับผม
PingPong at Non, it's adventure time.
ยังพอเหลือร่องรอย
So hit that subscribe and join the fun.
ของพระอุโบสถให้ เราได้รับชมกันนะครับ
PingPong at Non,
อยุธยาวัดมเหยง
journey's just begun.
หน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาที่นำมาจากประเทศอินเดียครับผม ส่วนใหญ่ผู้มาปฏิบัติธรรม ก็จะมาพักเพื่อภาวนากันที่บริเวณจุดนี้ครับผม พาเพื่อนๆมากราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดมเหยงครับผม ไปกันเลยครับ เมื่อจ่ายค่าเข้ามาชมพุทธสถานนะครับท่านละ10 บาท จะมีทางเดินยาวประมาณ 50 เมตร เพื่อเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปเก่าศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่า 200 ปีสมัยกรุงศรีอยุธยาครับผม เดินตรงมาโดยตลอดนะครับ ตลอดแนวกำแพงเก่า ระยะทางประมาณ 50 เมตรครับผม จะเจอโครงสร้างสถาปัตยกรรมรุ่นเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระอุโบสถเก่าครับผม เข้ามาแล้วครับ ด้านขวาครับผม นั่นเลยเห็นพระพุทธรูปด้านบน เดี๋ยวไปกราบสักการะกันครับ วันที่มาถ่ายทำไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากแดดยังร้อนอยู่ เป็นโอกาสดีเลยครับ จะได้รับชมโบราณสถาน โอ้โห สวยมากครับผม อ้าว เจอน้องญี่ปุ่นคนนี้อีกแล้ว ยังพอเหลือร่องรอยของพระอุโบสถให้เราได้รับชมกันนะครับ บริเวณแท่นพระประธานครับผม เป็นสถานประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ เนื่องจากพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับผม โอ้ ขนลุกเลยครับ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมโดยรอบแท่นพระอุโบสถ ที่ยังหลงเหลือคงสภาพอยู่ให้ได้เคารพกราบไหว้กันในปัจจุบันนะครับ ได้กลิ่นอายความเก่าความศักดิ์สิทธิ์ ความขลังผ่านกาลเวลามามากกว่า 200 ปี ยังเหลือ ซากร่องรอย จากการมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อเคารพกราบไหว้ อันนี้คือด้านนอกพระอุโบสถครับ เป็นพระสถูปเจดีย์ต่างๆ ที่ทราบว่าเป็นพระอุโบสถก็คือมีพระเสมาโดยรอบนะครับผม ขนลุกโดยตลอดเลยครับขณะถ่ายทำ เป็นซากปรักหักพังโครงสร้างขององค์พระพุทธรูปนะครับ ผ่านล่วงเลยตามกาลเวลาก็ผุพังไป แต่ยังคงสภาพให้เราพอหลงเหลืออยู่ สิ่งโครงสร้างที่ ยังสามารถดำรงอยู่ ให้ลูกหลานได้เคารพกราบไหว้ ครบรอบแล้วครับผม กำแพงผนังโบสถ์สูงอยู่ราวๆ15 เมตรเลยครับ สวยงามเลย มาเที่ยวกันครับมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญใกล้ๆแค่นี้เองครับ อยุธยาวัดมเหยง บริเวณด้านนอกของพระอุโบสถนะครับ จะเห็นโครงสร้าง ผ่านอายุตามกาลเวลามากว่า 200 ปี เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมกันรอบๆพระอุโบสถครับ ไปกันเลยครับ เป็นผนัง ก่อจากอิฐมอญแดงนะครับผม เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยายังทรงรุ่งเรืองอยู่ น่าจะสวยงามเลยครับ มีพัทเสมา ประดิษฐานอยู่โดยรอบพระอุโบสถครับผม ทางด้านหลังเป็นพระสถูปเจดีย์ครับ บริเวณทางด้านนอกรอบรั้วของพระอุโบสถนะครับ ทางด้านข้างพระอุโบสถครับผม เป็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่สำหรับไว้ใช้ภายในพระราชวังเมื่อในสมัยอดีต ปัจจุบันน้ำแห้งหมดแล้ว ด้านหลังเป็นองค์พระสถูปเจดีย์นะครับ ที่ยังคงเหลือร่องรอย ถ้าในยุคสมัยนั้นคงมีความสวยงามอย่างเป็นอย่างมากครับ พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบวัด แสงสีกำลังสวยเลยครับ เป็นรูปสิงห์นะครับ ที่อยู่ภายในเป็นพระสถูปเจดีย์ครับ เนื่องจากซากเริ่มปรักหักพังบางส่วน ทางวัดไม่อนุญาตให้ขึ้นไปถ่ายนะครับ ให้ถ่ายเพียงแค่ทางด้านล่างนี้ พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบภายใน วัดมเหยงคณ์ สภาพณปัจจุบันนะครับ นี่ด้านหลังพระอุโบสถครับผม ประตูทางด้านหลังของพระอุโบสถครับผม มีอยู่สองบานทางซ้ายและทางขวา สวยงามมากครับแม้จะล่วงเลยผ่านกาลเวลาไปเนิ่นนานแล้วไปดูด้านข้างของพระอุโบสถกัน ประตูทางด้านหน้าและทางด้านหลังทะลุช่องตรงกันพอดีครับผม หน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาที่นำมาจากประเทศอินเดียครับผม เป็นหน่อของต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียร และ ได้บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลา7 วัน 7 คืนครับ ด้านหลัง เป็นมุมบรรยากาศ ให้ เพื่อนๆที่มาภาวนามาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้หามุมต่างๆในการที่มาร่วมภาวนา สงบจิตสงบใจ อีกด้านหนึ่งเป็นน้ำตกครับผม งามมากครับ เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดมเหยงคณ์นะครับ เป็นบ่อน้ำ และมีน้ำตกร่มรื่นเลยครับผมพาเพื่อนๆมารับชมบริเวณ ด้านในที่เป็นถ้ำจำลองครับ ส่วนใหญ่ผู้มาปฏิบัติธรรม ก็จะมาพัก เพื่อภาวนากันที่บริเวณจุดนี้ครับผม เดี๋ยวไปรับชมใกล้ๆกันเลยครับ เป็นเหมือนถ้ำจำลองนะครับผม ที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นบ่อน้ำพุ สวยงามเลย ด้านนอกนะครับ อาคารรับรองภูเขาน้ำตกครับผม สวยมากครับ กลับไปที่ด้านในกันครับผม ร่มรื่น น่ามาปฏิบัติธรรมมาภาวนา โอ้โหน่าจะเป็นศาสนาสำหรับพระ เวลามีพิธีกรรมครับ นั่นเลยครับผม ทอดแนวยาวตลอด100 เมตรเลย สวยมากครับ